ซีซั่นนี้ก็อ่าเป็นสิ่งที่แม่ๆผมหรือว่าใครๆหลายๆคนรอคอยมาก เพราะว่าเป็นการที่ผมมีคู่ครั้งแรกจากการถูกโหวตนะครับผมที่ทุกคนโหวตกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามบทบาทที่ทุกคนรอคอยจากผมนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมกับ Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่นสองครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไงบ้าง
เมื่อกี้ถามว่าไงนะครับ
กับซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้รู้สึกไง
รู้สึกยังไงใช่ไหมครับ ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจากซีซั่นก่อนเนี่ย story มันค่อนข้างแบบคลุมเครือใช่ไหมฮะแล้วพอมาซีซั่นนี้เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามจริงๆนะครับว่า บทสรุปเรื่องราวความรักของหมอธนูกับวายุ แล้วก็ คู่อื่นๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใช่เป็นยังไงเพราะว่าคู่ของเราก็มีคุณปารวีนะครับที่กลับมา แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะกับผมกับพี่ธนูกำลังจะโอเคกันพอดีครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เอาใจช่วยวายุด้วยนะครับ
ใช่
มีดราม่าพอสมควรนะสำหรับกับซีซั่นนี้ร้องห่มร้องไห้ดราม่า
ดราม่า เรื่องดราม่ามีมีอยู่แล้วครับผม
มีอยู่แล้ว
เพราะว่า
หนักไหมเรื่อง
มันเข้มข้นมากผมบอกเลยว่า
หนักไหมซีซั่นนี้บาส
ซีซั่นนี้หนักไหม สูสีกับซีซั่นก่อนเลยนะเพราะมีหลายคู่ด้วยที่ดราม่าไม่ใช่ว่าแค่คู่ผมคู่เดียว
อ่า คู่เราดราม่าหนักขนาดไหน
เออส่วนมากคู่เราไม่ได้ดราม่าหนักขนาดนั้นแต่ว่าจะมีเรื่องอื่นๆให้ดราม่าอีกครับผม
เหมือนอารมณ์เป็น conflict ระหว่างระหว่างความสัมพันธ์นะครับที่เข้ามา
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้เสียงที่กระหึ่มเลยนะฉาก love scene อ่ะ
เออ
ใช่
ผมยังนั่งกรี๊ดอยู่ข้างล่างเลยครับ
ยิ่งกว่าเดิมไหมครับยิ่งกว่าเดิมไหม
โอ้โหมันมันมันยิ่งกว่าเดิมมากๆครับแล้วก็ ก็บอกเลยว่าผมยังไม่เคยเจอซีนอย่างนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นวายมาแล้วรอบนี้เป็นครั้งแรกครับ
จริงๆบน love scene มันมีความดราม่าปนอยู่ไหมคะหรือว่ามันมันแยก part เป็นหวานไปเลยเลย
หอมหวานเลยครับผมบอกเลยยังไงก็อย่าไม่อยาก
เออ
spoil เยอะครับผม
เออ
<laughs> โอ้ยมีหวานกว่านี้เยอะครับ
ไว้ไว้วันนี้เยอะมากครับ ต้องต้องไปติดตามใน Gen Y The Series ซีซั่นสองครับ
แรงขนาดไหนคะคุณบาส
โอ้โห
เอ่ออุ๊บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ติดตามกันพอดี
เออ
อืม
นั่นแน่
เอาเป็นว่าไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
บาสคิดนานไม่มาจะตัดสินใจยอมเล่น
เออ
ครับ
จริงเมื่อกี้
เออมันจูบจริงอะลูก
โอ้ยผม ผมสบายสบายอยู่แล้วครับ
เออ
ต้องนัดแนะกันยังไงฮะที่ take ที่
อะไรนะ
take ซีนนั้นน่ะ
ก็ มุมละเทคแต่ว่าหลายมุมครับ
เออ
ใช่
ก็แสดงว่าต้องจูบหลายรอบสิคะถ้าหลายมุม
ก็แน่นอนครับเพราะว่า
แน่นอนครับแน่นอน
ขยี้ให้เข้มข้นมากซีนนี้คือดีแน่ๆครับ
ยังเขินกันอยู่ไหมคะจูบกันเยอะ
ครับห้าสี่สามสองอะไรนะครับขอโทษนะครับ
ยังเขินกันอยู่ไหมคะ
เขินไหม
ยังเขินกันอยู่ไหมไม่
เออ
อ่าก็ มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะแบบมันเพิ่งเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแล้วก็เพิ่งมาเข้าซีนกันได้แบบหนึ่งสองซีซั่นเนาะ
อืม อืม
ก็ต้องทำความรู้จักกันมากกว่านี้แต่ว่าจริงๆก็ เฮ้ยก็แอบ <laughs> เขินอยู่เรื่อยๆครับผม
ผมผมว่าผมไม่เขินนะครับแต่ว่าเขาจะเขินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องถามเขาเอง
ขี้โม้ครับขี้โม้อย่าไปเชื่อครับ
อ่า
อ่ะดุลกลับมารอบนี้เรื่องถ่ายถ่ายมาถึงตอนไหนเนี่ยคุณเริ่มกลับมา continue ยัง
คุณใช่ไหม
เออมันผอมลงไหมลู
เออคุณกลับมา continue ยังจากก่อน
ก
โอ้โห
หน้านี้
เออ
ถามเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
เรา เรา เราข้ามเรื่องหุ่นไปเลยได้ไหมครับ
เริ่มเริ่มคือมันมันไม่เรียกว่า continue ครับมันเรียกว่าเป็นหมอธนูในอีกเวอร์ชันมากกว่านะครับเพราะว่า ด้วยความที่โตขึ้นก็อาจจะแบบล่ำขึ้น
ล่ำขึ้น
อ่า
เออเรารู้ได้ไงครับ
แต่ว่ายังแซ่บเหมือนเดิม
รู้ได้ยังไง
เอาสัมผัสมาแล้วครับ
อ่า
เออ
เนี่ยดีรับส่ง
รอไปดูรอไปดูครับ
เราไปดูเราไปดูเราไปดู
แล้วไม่ฉากถอดเสื้อโชว์ six pack ด้วยนะเมื่อกี้
เออ
<laughs> จริงๆก็ไม่คิดว่าจะเห็นใน teaser เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้ดูมาก่อน
เออ
<laughs> ตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันนะครับ
โอเคไหมฮะกับเห็นภาพเห็น
โอ้ย
อะไรเลย
happy มากครับผมผมเห็นทุกคน มีความสุขตามว่าดีแล้วครับผมแค่นี้ผม happy แล้วครับแค่ teaser ออกมาทุกคนชอบก็ขอบคุณมากๆเลยครับ หายเหนื่อยไปเปลาะหนึ่งครับ
ครับผม
มีความกังวลกับกระแสของซีซั่นด้วยไหมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วก็ทำไว้ดีมาก
อืม ไม่
ตอนเลย
ครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลกับอะไรครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเราเหมือนกับแข่งกับตัวเองมากกว่าเอาชนะตัวเองมากกว่าครับ
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าถามถึง
นี่
ปกด้วยกันหน่อยค่ะ
อ่านี่สารแพลว
ครับ
เป็นขึ้นปกขึ้นปก
อ๋อจริงๆเราขึ้นขึ้นปกของแพรวแล้วก็ลิปกระทรง
สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์เราขึ้นของสุดสัปดาห์
อ๋อสุดสัปดาห์สุดสัปดาห์
แล้วก็มีในเล่มของอะไรนะ
ลิปลิปกระส่อง
ลิปกาซองครับ
เป็นไงบ้างกับการไปถ่ายทำนี่สาร
ก็ เป็นการถ่ายแฟชั่นด้วยกันครั้งแรกนะครับ ก็ มันก็รู้สึกเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่เราเพิ่งทำด้วยกันครั้งแรกครับผมก็ยังต้องแบบอ่าเรียนรู้กันครับผมแต่ว่าทุกอย่างออกมาด้วยดีครับผม
คอนเซ็ปต์อะไรบ้างที่ไปถ่ายกัน
ก็เป็นแฟชั่นนะครับเป็นเป็นหลากสีบ้างเรียบๆบ้างขาวดำอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแฟชั่นจ๋าๆหน่อยครับ
กระแสตอบรับจากแฟนคลับก็ฮือฮาพอสมควรเหมือนกันนะ
ชอบครับ
น่ารักครับน่ารัก
น่ารัก
เทรน
อืมติดเทรนด์ทวิต
แฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูไหมคะ
จริงๆก็เห็นอยู่ประจำนะครับเพราะว่า
ดูตลอด
แม่ๆแฟนๆก็ ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีครับผมแฮชแท็กดุลบาสอะไรที่เกี่ยวกับดุลบาสจะขึ้นที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างนี้ตลอดเลยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อ่า support สนับสนุนแล้วก็ผลักดันเราให้ขึ้น trend นะครับผม
เราเป็นเหมือนเล่มแรกของปีด้วย กดดันไหมคะ
หมายถึง
หมายถึงว่าเรื่องของปีหน้าเป็นเล่มแรก
เป็นเรื่องแรกไม่กดดันนะครับผมผมว่าเราทำงานเราก็ตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานก็สุดยอดอยู่แล้วครับผมยังไงก็ออกมาดีแน่ๆครับ
ครับ
โอเคค่ะ